วันนี้จะมีคนข้ามน้ำข้ามทะเลเข้ามาจีบคุณนะคะ โอ้เดี๋ยว congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ทำนายทายรักกับแม่หมออั้มธรรมธาโรประจำวันที่ สอง สิงหาต้องบอกเลยว่าวันนี้จะมีคนเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะเข้ามาจีบคุณนะคะ โอ้เดี๋ยว เสน่ห์รุนแรงเร่าร้อนหัวใจเหลือเกินในช่วงเวลาวันนี้นะคะหรือเป็นไปได้เหลือเกินเสน่ห์ของคุณแผ่กระจายนะข้ามน้ำข้ามทะเลไปเลยนะทำให้คนได้รับรู้เสน่ห์คุณค่าของคุณนะอยากจะเข้าหาคุณอยากจะจีบคุณทั้งในแง่ของการงานและก็ในแง่ของความรักเออนะ เอาแง่ของการงานก่อนนะแง่ของการงานต้องบอกเลยชื่อเสียงของคุณจะกระฉ่อนไปทั่วทำให้มีคนอยากจะซื้อตัว หรืออยากจะทาบทามให้ไปทำงานด้วย เออนะ อาจจะมีคนมาทาบทามชวนไปทำงานด้วยชวนไป ทำธุรกิจร่วมกันอะไรบางอย่างนะส่วนถ้าเกิดเป็นในเรื่องของความรักต้องบอกเลยว่าเสน่ห์ของคุณเนี่ยบานสะพรั่งหรือว่าเอ่อเป็นมีมีเสน่ห์ที่ค่อนข้างรุนแรงและก็แผ่กระจายนะคะชื่อเสียงโด่งดังในทิศทางที่ดีทำให้มีคนรู้สึกหลงรักหลงใหลคลั่งไคล้ในตัวคุณอาจจะข้ามน้ำข้ามทะเลนะเพื่อที่จะมาจีบคุณก็ได้นะคะเออนะอาจถ้าโสดอยู่เนาะมีโอกาสเหลือเกินว่าอาจจะได้พบรักทางไกลนะไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลมีเดียก็ได้อาจจะเป็นต่างชาติหรือคนเชื้อชาติเดียวกันนี่แหละแต่ว่าอาจจะอยู่ห่างไกลกันเจอกันทางโซเชียลมีเดียเป็นไปได้เช่นเดียวกันแล้วมีโอกาสที่อาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักมาทาบทามนะมีโอกาสที่จะให้พ่อสื่อแม่ชักมาทาบทามมีโอกาสที่จะได้แบบสานสัมพันธ์อะไรบางสิ่งบางอย่างกันหรืออาจจะมีการพูดคุยอะไรบางอย่างกันก็ได้ในวันนี้เนาะนะคะส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนนะคะเป็นไปได้เหลือเกินว่าวันนี้มีเกณฑ์นะว่าอาจจะไม่มาหาด้วยตัวเองก็ส่งใครมาแบบว่าคอยสอดส่องดูแลนะเออส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วนะคะเอ่อหรือว่างอนๆกันอยู่นะคะก็ต้องบอกว่าวันนี้อาจจะมีโอกาสง้อขอคืนดีกันมีโอกาสว่าเขาจะกลับมาหาคุณเป็นไปได้เช่นเดียวกัน